สุกก่อนนะเนี่ยสุกก่อนนะเนี่ย
ฮัดฮัดโอ้ โย
บอ
อ๋อตัว เป็นคักเป็นยังเนาะสาวแต๋ว อ่ะพ่อแม่พี่น้องเลยเปิดภาพมาก็อยู่ที่บ้านสาวแต๋วคือเก่าเนาะ กะลมเย็นบ่อยๆแม่พี่น้องเลยทางเฮือน สาวน้ำฝนเพิ่นนี่ก็ ใส่หนังกอกหนังคากันเนาะ หรือว่าใกล้สิแล้วแล้ว ทางเฮือนสาวแต๋วเพิ่นก็สร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดเกิบอยู่เนาะอ่ะกราบทักทายสำบายดีสำบายดีบ่ว่าจะเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวถาบ้านเฮาอีกแล้วเนาะมาพบมาพอกับบ่าวถามื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านสาวแต๋วคือเก่าเนาะอ่ะโอเคทั้งบ่าวถาก็สิได้เข้าไปทักทายสำบายดีทั้งสาวแต๋วเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมา ทางเรือนสาวน้ำฝนเพิ่นก็เนาะ มุง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ คือว่า ทั้งสาวน้ำฝนก็ ยังบ่ทันนั่นเนาะเพิ่นกำลังเร่งมืออยู่เพิ่นก็ บ่ลนดอกเนาะเจ้ามื้อนี้มื้ออื่นยำจักเนาะ มุงหลังคานี่ก็รอลุ้นกันเนาะ ผู้สร้างสาวแต๋วเพิ่นก็ คือว่า
สบายดีพ่อช่าง
เพิ่นเฮ็ด อันนั้นกึบอยู่
บ่ได้มุ่ง
เฮ็ดตัดเนี่ยเพิ่น
ยังเนาะ ได้เฮ็ด
สำบายดีเด้อพ่อเด้อ
ต่อกำแพง
โอ้ต่อกำแพง
โดย
ต่อเสาขึ้นเนาะ
แม่น
โดย
ก่อแล้วก็เทคานเลยก็
โอ้
ครบเขาเลย
โดยโดย
โอ้ย
แข็ง
แต่มื้อนี้บ่ได้มุงเนาะมื้อนี้เนาะพ่อจ๋าโดย
เฮ็ดอีช่างเด้นี่เนาะโอ้ย
ยังอยู่ บ่ได้อยู่บ่ได้เซาติ
อยู่ได้เช้า
เด้อ
ตั้งแต่ตื่นนอนมาเลยนะ
โดยสบายดีเด้อ
หรือว่าได้เวียก
เฮ็ดหยังอันนี้
หลายดิเพิ่นเด้อ
ปลูกดอกไม้
ปลูกดอกไม้เอาไม้ใช่
ปลูกอยู่ที่อามาตเฮือนนะสาว
บุกเพิ่นบุกหาทั่วเบิดแถวหมู่บ้านเจ้านะ
มาที่กันนะเช้า
บุกตัววัด
<laughs> เฮือนไผมีดอกไม้แบบใด
หน่อย
โอ้ย
ไปฮอดแล้วบ่เฮือนในเฮือนข่อยนะ
ยัง
ยังติ
เพิ่นบ่กล้าเข้าบ่ได้เอ้ย
ช่วยก่อน
บ่กล้า
บ่เจ้าเพิ่นน่ะ
เจ้าบ่อยู่เด้
บ่อยู่ก็เข้าไปแล้วสิเป็นหยัง
เพิ่นว่าย้านโจรขึ้นบ้านเพิ่นน่ะ
<laughs> เพราะว่า
ยันบ่ไล่สิเป็น
ต้นเห็นต้นเนี่ย
<laughs>
เอาไปแล้วมันหมด
<laughs> เห็น
ก็อย่าเอาเบิดแหละเนาะ <laughs> ก็จงแหละวะ
กระจงไว้ได้เนาะ โน่
บ่ได้ข้อยเห็นนี่ข้อยอยากเอามาปลูกหมดทุกอย่างนี่
เอาหมดเลย
หน่อย
โน่ยเห็นต้นยังก็ยังเอาเบิดนะบ่ไร คอยว่าเพิ่นมาเอามาปลูกว่าต้นดูต้นมะขามก็คอยว่า
หน่อย
เอาทุกอย่างที่พอให้ดอกแล้ว
มันต้องชื่อเป็นกระถางเลย กระโถหามาใส่ปลูกใส่
มันจะงาม
เวลาเขายกง่ายมันจึงสบาย
เอามีเงินก่อน
<laughs> มีเงินกันเนาะ
เลย
หน่อย
มีเงินกัน
ก็ได้โถหนึ่งกะ
ใส่กระสอบไปก่อน
หน่อยใจกระชอบเอาพี่น้องเอ้ยบ่มีโท ดอกไม้คันมีโทนี่คือสิงามดีเนาะ
เพิ่นสิ ปรับปลาบัดเพื่อนแล้วได้เนาะเพิ่นกำลังปลูกไว้เดี๋ยวจะเอาไปไว้ทาง
หน่อย
หลังบ้านก่อนบ่สาวแตว
บ่ เอะข้างหน้าเลย
เอ้ยทางหน้าเลย
เลย
เออข้างกำแพงเลยเนาะ
เลย
มันงามแล้วก็จังเอามาใส่หน้าบ้านเนาะ
เลย
ถ้ามีทางเนาะเขาใส่ทางแล้วเขาปลูกโซนอะบ้าน
โด แม่นแม่น
แม่น คันมีทาง ขึ้นบ้านเลย
อืม
นะ ขึ้น <laughs> ว่าดอกเห็นว่ากันเนาะ
ปลูกโชว์หน้าบ้านงามดอกไม้
คิดว่าขึ้นไปบ้านนะ
เอาบาทาจะจับดูเดี๋ยวขอไปจับถุงนี้ให้เราก่อน
โดย
ตัวนี้เรายิบมาได้ตัวนี้นะ
เจ้าหาต้นโหนไม้มาให้เรากันนี่เด้อบ่ไรเด้อ
ว่า
ต้นหยังเราก็อยากได้เบิดข่อย เราไปหามื้อนี่
ต้นหยังไง
เอาหมด เอาทุกอย่างอยู่หรอ
เอาทุกอย่าง
พอได้นะ
ในเฮือนเขาบ่มี ต้นดอกไม้ในเฮือนเขา
มีแต่ของกินเธอบ่อะไรนะเนาะ
<laughs> มีแต่ต้นดอกไม้
<laughs>
<laughs> ต้นดอกไม้นะบ่ค่อยมี
เออ
ตู้
โอ้
ค่อยๆนี่
ค่อยนี่กลัวอ่ะเนาะ คือว่าผ้าว่าฮีดนี่
อ้อ
มาเด้อเดี๋ยว
เนาะ
ต้นจีนให้เนาะ
พุกพักอยู่
โอ้
มาแต่เถื่อผมบ่เคยเห็นนางเอาหมอแม่เถื่อเนาะสังเกตบ่เลยเอ๊ะพี่น้องไง
อืม โอ้
เราปลูกไว้ได้บ่หาไอ้ปลูก
ปลูก
อืม
เบิดแล้วบ่
ต้นนั่นน่ะอีกนะต้นนี้ยังต้นคือในเฮือนเจ้าน่ะ
ต้น
อ๋อ
เจ้าเอามาให้มื้อเช้าบ่พอ
แม่นต้นอันเดียวก็บ่
เอามาให้เมื่อเช้า
จะเอาอีก
ขอเทียง
นี่บ่พอ
สามต้น
เอามาอีกสามต้น
เลย
กับบ่ทาแล้วเจ้าไปเบิ่งเรื่องบ่ทาว่าบ่แม่น
อ๋อ ต้นเดียวกัน
บ่ไรบ่
อันเดียวกันบ่
แม่น
ตะกี้ข้อยว่าบ่แม่นว่า
ต้นเดียวกัน
เนาะถามพระเจ้าเพิ่นก็ว่าบ่เคยกินบ่เอามาปลูกซื่อว่า <laughs> มันแม่นอยู่บ่อะไรเนาะ
บ่จักว่าดิ
แม่น
อืม
เบิ่งวิธี
ชิไปเนาะ
จักว่าเบิดแล้วบ่จักต้นไม้ในเฮือนนั่น
ยังเยอะยังส่งเงาใหญ่
ยังอยู่ <laughs> เหงาใหญ่ดิ
สบายดีเด้อเบิดทุกผู้คนเด้
เลย
โดยสำบายด
อ
สบายดี
เนาะ
ี
อ๋อเหมือนยังเลยมากินนี่ปลูกวะ
เบิดได้นะ
เลย
เบิดล่ะ
อ๋อ
เย็นกันจ้ะเนาะ
คือเอ็นแท้อันใหม่เสราเดี๋ยวนี้สแต
เอ็น
เนาะ
มัน
มันน่ะเด้มันน่ะ
โดยเบิ่งนี่
มันน่ะเออเออ
ยุบ
มันแตกเด้อปะ
นี่มันหัก
เออ บ่ได้มันกันนั่นดอกเออ เออพอละ
มันลมพัด
มันเดิน
สบายดีเด้อสเตลเด้อ
โอ้ยสบายดี
เอามากินนี่ปลูกวัดเรียบร้อย
เลย
ดึกเนาะ
อันนี้ยังคิดตัดให้ยังวะนี่
เบิ่งเนาะ
แมงมันใส่ตัวนี้อีก
เลย
อาจารย์เพิ่นนะ
อืม
อ๋อ
เอ
มาเบิ่งทางโปรสร้างเพิ่นก่อน
อันนี้
ต่อ
ก็เสาขึ้นว่าตัวนี้นะ
สำบายดีเด้อพ่อสร้างเด้อ
เล็กแง่ๆนะ
โดยฟ้าเด้อ
สมมติว่ามันดีแต่ว่าก้อนเดียวเด้มันหลายก้อนมัน ต่อเสาขึ้นอันนี้เอาอยู่กับคานเลยมันจะแน่นเลยนะมันจับ
โอ้ เอา ที่พานไปเลย
แม่นแม่นหกเสาเลยก็แม่นเป็นเสาเลย
มัน จังแน่นเด้อพ่อ
เสาเลยเนาะ
แม่นเสาเลย
คักกันเนาะบ่ไรเนาะอันนี้
ได้
เพิ่นเฮ็ดมันเพียงกัน ตะ แยกทีมงานบ่พอมื้อนี้ทีมงานคือหน่อยแท้มื้อนี้
เออ แยกกันลงเฮียนไหมไปตั้งของกรมโรงเรียน
เออ โดย
หมดมา
ใครเนี่ยแต่ ยากแต่น้ำนี้เนาะเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าให้หลายชั้นดิ
บางเทื่อบ่เห็นคมกันแล้ว
<laughs> ยันเยี่ยม <laughs>
เหยียบน้ำแล้วเนาะ
เต็ม เต็มอยู่
จักแล้วลงเถื่อ
โดย
บางเทื่อเหยียบก็มีบางเทื่อก็บ่เหยียบคมไป
บ่แล้วโอ้
มันปิดเองดอกวันนั้น
บ่แล้วเฮาสิ อันนั้นบ่นี่ พอสร้างเจ้าสิเอาถอกใช่บ่นี่
ฮะ
เอาปูนถอกใช่นี่บ่
พอแล้วมาก็เอาแป้นโอบแล้วก็เทเป็นเสาเลยดิแต่ว่าตัวนี้เอาเข้าแบบตัวนี้ก็เข้าแบบขึ้นเลยนะแต่ว่าคานนี่แย่เล็กไปเลยนะความ
โอ้ที่เป็น
โอ
หมายเลย
โดย
ให้มันแข็งเลยให้มันโอบจับตัวนี้ไปเลยมันก็เป็น
โดย แห่งคักแล้วเนาะ
แห้งคักกว่าเฮาเทเสาแต่เสาเฮาก่อมันบ่ติดเสาเฮาเทเด้
เฮงแน่
เนาะ
โดย
เฮาเทจับประสานกันเลย
เฮงเน่นคัก
แม่น
เอ้ยต้นไม้เพิ่นเอามาว่าเพิ่นปลูกนี่บ่
อันนี้บ่อะไร
กล้วยไม้บ่บ้านเพิ่นว่ากล้วยไม้
กล้วยไม้บ่พอ
เออเพิ่นเว้าว่ามันยัง เข้ายาคู่บ่พวกเข้ายาคู่บ่
อืม
แต่ว่า
โอ้
ชาคู่ใหญ่บางคนเอิ้น
อืม คักกัน
คู่ เป็นคู่
แม่น
ธรรมดาก็เดือน5เดือน6อันนี้เพิ่นเอาเดือนนี้เลย
ไปเห็นมาแป๊บเดียว
โอ้ มาจากไหนบ่อะไร
ต้นมงต้นไม้นะเต็มหมดเลย
เพียบเลยสิ
เพียบเลย
เออไปบ่เป็นนิดจังหน่อย
คนแบบคนรู้เนาะ
หน่อย
เพิ่นว่า ปลูกใช่จนบ่มีดินนะเพิ่นว่าน่ะจนสิบ่มีบ่อนปลูกเพิ่นน่ะ
หน่อย
มีดิน
เอาป้าไปปลูกหมักถั่วหมักแตงไงเด้
มีหยังเอาว่าไม่ปลูกใช่เบิด
หน่อย
แม่นอันเดียวกัน
ตัวเพิ่นเอามากัน
แม่นแม่น
แม่น
อันเดียวกันเนาะ
อันเดียวกัน
มาปลูกยามมื้อเช้ามีแนวอัดไว้
หน่อย
บ่ให้มันถึงแสงแดด
บ่เทียงกับบ่ทาว่าบ่แม่นว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่น
บ่แม่นได้สามมุกเอ้ยว่ะ
อันเดียวกัน
เพิ่นเห็นอันนี้เนี่ยมันเป็นออกสีม่วงกว่าเพิ่นน่ะบัดของทางลุยน่ะสีเขียวเพิ่นน่ะ
อันเดียวกัน
บ้านคอยปลูกมีแต่ไฟไว้หน้าบ้านคิดว่าของกล้วยไม้เด้
อ่า
เออ
แบบว่ามันเป็นลักษณะคือต้นไม้แบบประดับประดาเนาะ
เฮ้ย
หน่อย
อันนี้เพิ่นก็มาต่อเรื่องกำแพงเพิ่น
แม่น
ต่อเสา
ถ้าเฮาบ่ต่อขึ้นมันบ่งามมันเนาะพอเนาะ อันนี้เฮ็ดให้มันเพียงกันเลยเด้อ
ครับ
ทางนั้นให้เด้อ
วิดกัน
เสียงไผ
เพียงกันคักกันยัง
ก็บ่ปลูกก็จังได้
ใส่เหล็กใส่แต่ละก้อนละก้อนเลยเนาะ
แม่นเพราะว่ามันครึ่งเด้
พวกมาตรฐานนี่ว่าทางพอประเทศนี่คักดี สร้างบางคนนี่บางบ่อนนี่บ่ได้ใส่เด้อพ่อเว้ย เอาแต่ควบ
คานเฮือนคานหยังก็เฮาเทคานดินก็ยังใส่ที่เก่า
เอาคมไว้อย่างเดียว
ไว้ก็ให้ละเอียด
ให้มันแน่นเนาะพ่อ
ไว้คือกันแต่ละเอียดให้มันแน่น กันเพิ่นหลายปีไปก็ยากมีการทรุดโทรมเลย มีเหล็กมีหยังต่อเหล็ก
ก็ต้องมีนม
เนาะสมมุติครับคืออยู่บ้านเฮานี่เนาะ คือพอเพิ่นเฮ็ดซี่นี่บ่ได้ว่าเอางานเพิ่นนี่เกียบเลย ฝ่ายนั้นก็บ่ทัน
คักเนาะ
เพิ่นเฮ็ดคักได้เบิ่ง เฮ็ดละเอียด
จักขึ้นโค้งหลังคาแน่บ่จักอยากมานี่แน่
ตัวนี้ก็มื้อนี้ก็แล้วเนาะพ่อ น่าสิแล้วดอกมื้อนี้ก็เนาะมื้อนี้ก็
มื้อนี้เฮ็ดแต่กำแพงมามื้อ
เฮาต่อแพงข้ามผ่าไม้กับอันน่ะ
ถามไม่
หลังจากนั้นแหละทีมงานก็เพิ่นมาตั้งวงกบให้เด้
โอ้
มันมีสร้างผู้นึงประจำอยู่หั่นแหละก็เลยพาเขาเจ้าก่อตั้งวงกบมื้อนี้ก็มันยากก็หลายคนแน่ไปส่ง
โดยโดย
สามคน
โดย <laughs> เอามาเชียงพี่บ่
สิมาเสื่องไว้ดินบล็อก
เอาระวังมันเหยียบหัวได้สาวแต่เว้ย โอ้โอ้ เอาได้ไหมจ๊ะจ๊ะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
เลยสาวแต๋วไปเห็นแต่เช้าหั่นบ่
เอาได้ปะ เออ
เบิดบน นี่ ไปแล้ว
ป้านั่นน่ะแล้ว
ระวัง
อย่ามันกีดช่างพอสร้างเป็นยางพยางมา เออนั่นน่ะนั่นน่ะ ลูกสแตวคือหายแท้เพิ่นเป็นยังไงน่ะ ไปเบิ่งหน่อย บัดนี้เราพออยู่ในบ้านเพิ่นรับเพิ่นเฮ็ดบัดนี้ละ
รู้สึกว่าจังหวะ
ตัวนั้นมันเฮากะ เล็กหน่อยก็ได้อยู่เนาะพอ
เออส่วนหลายมันก็อยาก หน่อย
บางคนก็เอาเล็กพระแป๊กแป๊กแป๊กแค่นั้นนะ เอาเล็กบัดเอา คักปัญญัง มื้อนี้ก็น่าสิแล้วเนาะปอเนาะมื้อนี้ก็ ยังแล้วอยู่มื้อ
ค่ะเพิ่นเอามาปลูกตามนี้มาเมื่อกี้นี่เนาะ
ไปเบิ่งข้างล่างก่อน บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเลย บ่ได้ก็สิว่าเหงามาเลยบ่น่ะ มาเหงามาเลย เกี่ยวว่าเหงามาเลยนะ
บักผัก
ได้บ่ขึ้นได้บ่ คำขึ้นบ่ได้ขอชีโจม
เรียกว่าขึ้นบ่ได้แล้วเจ้าสิขึ้น
สู้ก้นเนาะ
เออขอสิชูก้น ได้บ่มาขอสิยืนนั่นผ้าให้ดอกเด้อ ไปอ่ะจับเด้อเบิ่ง ระวังนะบ่ได้ สบายดีเด้อบ่ตุกช่องเนาะ
เลย โดย อ่ะสุกก้นนะเนี่ยสุกก้นนะเนี่ย
ตุ๊ดกันนะ
มาผ้ามา
เออสิดีลงงานอะไร
โอ้โอ้เอางานนั้นก่อน
เอาภาษาเลิกเด้อ
จับเลิกพอสร้าง
งานใหญ่ก่อนข้างหลังเจ้าพุ่นเอางานนะพุ่นลูก เออเอางานใหญ่ลงเจ้าเอางานน้อยงานน้อยบ่ฮ้อนก็ได้ดอก ข้างหลังเจ้าเออว่าหันก็ได้จะขึ้นเกี่ยวพุ่นบ่ขึ้นงามตึงก็ได้
เอางะเอางานนี้บ่บ่ได้ เอาทางพี่บ่
พันหน้าทางนั้นลงก่อนให้มันลงทางข้าง
ลงทางไหน
ทางข้างไปพันทางข้างเออพันข้างนี่กับพันสันมันดีออกงานมันของเจ้า
เออออกเลยสเตล
งานเนี่ยเอาลงนี่นะเป็นหมาก
เออบ่ลงเลยนะตัวนี้นะ เอาลงงานนะบ่ไรงานเลยใช่เฮือนนะนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาดีได้สร้างเลย
มันก็ได้หลายงาน
ต้นน้ำงานว่าต้นนี่ว่างาฮัก
อ๋อมันมือจะจับ
นี่บ่
เออพันลง
มันสิบ่ไปพี่บ่
อ๋อไปแล้วเอาลงเอาไป
มันบ่ตายบ่ บ่ตายแล้วว่าเนาะพ่อช่าง
ลงไปแล้วก็นึก
ทางสแตลเพิ่นอยากตอนบ่สแตล ทางสแตลเพิ่นบอก
บ่มันเอาไว้กับมัน
บอกบ่ไร
เพื่อนเนาะ
บอกบ่ไรเพิ่นอยากตอนนะมัน
เราระวังได้
มันต่ำ จ้ะจับไปเลยบ่ไรเด้อ
เพิ่นว่ามันสิลงมาทางเฮาเลย
มันมั่นเด้
เพิ่นสิลงมาทั้งพี่ว่าซั่นบ่หาเอ้ย
สิลงมาพี่ได้เนาะออกได้ยับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยลมซ้ำเนาะ
ระวังเด้อบ่ไรเด้อค่อยๆเด้อ อย่างน้อยก็บ่วิดขี้ดินหรอกบ่ไร เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดโอ้โห
โย่
โอ้
บอ
อ๋อตัว เกือบปบบ่ทันเมื่อกี้นี่
อ๋อมีหมากซ้อมหมากผู้
อ๋อ
ในทางนี้บ่ไร
ไป เอาตัวนี้ลงก่อนเป็นหยัง
เออ
เออเอาเลยเลย
คือเช่นโพเจน
ใครเนี่ยแต่ว่าต้นมันอ่อนเนาะ
เออ
เออ
เฮ็ด
เออ
ใครอยู่ต้นบางอย่างไปแล้วเนาะ
รูป มาได้อีกเอาลงว่าตัวนี้
เอาลงเอาลง
เออ
เออ
เรียบร้อยตัวนั้นบอกลงก็ยังบ่ได้
ฮะ
มันไปทางนั้นอยู่
มันก็บ่ถึงที่เก่านะ
โอ้ยเอาลงรถทางนั้นกะ
เอาลงรถให้มันแตกขึ้นไหมเออ
เอาลงแล้วมันกระแตกขึ้นไหม เฮ็ดฮึบระวังสร้างเด้อ
ยังเพิ่มมาทาง
เฮ็ด
ฮึบใส่ให้
เออ อ๋อ มังละไม้กับรับซีนเนาะบ่ลายเนาะ
โอ้ย
โอ้ยคักเป็นยัง
เรียบร้อย
ใช้ตัวนี้เอาลงนะแม่น่ะ
เรียบร้อย
นี่บ่
เออเฮดเตอร์จะเช
แล้วอ้ามเบิ่งขอชิไปฮับเพิ่นก็ไล่บ่
ขี่บาลงมาแล้วเด้อ
ไล่บ่บ่ไล่บ่
ดึงตัวนี้ไปด้วยนะ
เอาไปบ่ คอยเลยคอยเลย
โอ้ยเนาะบ่ไล่กับบ่ตดออกเลย
เอาเม็ดมานี่ป่ะคะดึงไป ตัวนี้ตัวนี้เอา
เดี๋ยวตั้งหลายคนได้บ่ไทย
ตัวนี้ต้องเอาคนได้แต่ออกเนาะ
คุณเนาะโยนออกนอกได้บ่ตัวนี้เฮ็ดพื้นบ่ซะเจ้า ได้เฮ็ดได้บ่นี่
เอาแก้พื้นก่อนบ่
ได้คือกันได้เนาะเฮ็ดพื้นให้คักได้ตัว
ได้คือกันเนาะ
แม่
นี้น่ะ
ตัวอัน
เออซีนให้เรียบร้อย
ตัวมันหกฮักเอาไปพูดกันเนาะ
แม่ บุกโยนออกนอกหัวเลย
ตัว
ใบมัน
มันหกเนาะ
ขามทะลุเลยว่ะ เด้ไม่ดอกนะพอได้จุ
พ่อเนาะหมังไม้ หมังน้ำไม้นี่นะ เจ้าจื้อว่าอะไรแต่ยังน้อยเจ้าเห็นยังนี่นะ
ฮะ
อันนี้นะ
เฮ็ดหยัง
อ้าว เห็ดทานเห็ดทานนะเห็ดมือ
แม่นเนาะ
เออมีแต่อันนี้กับต้นหมกพริกบ่เพิ่นเอาเห็ดคอยเห็น
เคยเฮ็ดเอาแต่ลำปอนะ
เฮ็ดบังไฟ เออ อันนี้นะนี่ต้นหมักน้ำไม้นี่กับต้นหมกพริกห้าวคอยเคยเห็ด
โอ้ย
คัก
โอ้ได้หมากมากินแน่น่ะ
อ๋อของปวดได้บ่ไรนะ
โปรดบ่
รับซีนเด้เนาะ
รับสิไผสิเอาไผสิเอานะ
ไว้นี่แหละ
อืม เฮ้ย อันมาตัวนึงนี่สิปุ๊
แซ่บอยู่ได้เผาแล้วก็ซอยนิดหน่อยก็ก้อยเนาะ
ออกแนวบ่คม
กินชดๆเลย
บ่คมบ่ อืม
กินดิบแซ่บ
แม่น
กินดิบ่แซ่บ้
โอ
กรอบ
ไม่ได้ช่างเอาไป
โอ้คือให้เรียบร้อย
อืม
ปีนให้เรียบร้อย
จักซำใดเนาะ
แม่นคักปะยัง ผู้
อ๋อผ่ากันใหญ่แค่เนาะ เออคือพลอยใช่ไหมนะ
ไม่มันอ่อนเนาะบ่ล่ะ
ไม่
ไม่มันอ่อนนะ
อ่อน
เออ
นั่นอยู่แล้วไม่
ปีนก็คักได้เนาะ
เจ้าเดี๋ยวไปตัดถิ่มได้สอแต่ไว้เสียดายเด้ต้นหมักน้ำไม้ปลูกยากจัง พอไล่ตอนไม้ตามๆที่ได้กะ
แม่น
สำบายบัดนี้
งามมันในตอนนะ
เฮงาม
มันเป็นอุ้มเนี่ยบัดนี้
แม่นมันสิขึ้นเป็นอุ้มเลยบัดนี้
อืม
เพราะว่านี่มันสูง
เอาไปมาโดนลาสิได้ขายมันบางได้ไหมได้นี่นะ
เอากินยาก
บางเงียบอกไทยแล้วเนาะ
ยามนั้นก็บางแง่ก็ห้อยไอ้ถุงยางออกไปขายอยู่หน้าทางพุ <laughs> ได้ขายดีได้สอบแต่เว้ย หมักไผ่นี่เขามักกันยัง บอกเอาหลายๆนาที
แมงว่าเฮอแมงกลางเนาะ
เฮ้ยเขาคลิป
หมอมันเป็นแบบนี้ได้ต้นนี้นะ
เป็นได้นี่ได้ใหม่นี่
เอ้าแม่นบ่
ไม้นี่เป็นแบบนี้ได้
เออ
บ่ไล่ข่อยอยากได้ไม้ไผ่มีนั่นเนาะสมมุติเนาะพะนั้น
กองเนาะ
มันเป็นปองนะมี
แต่เว้ยมีเจ้าปาดบลเพชรเด้อนี่หัวหน้ามันสิกินนี่อะไรแน่
โอ้เพิ่นกินอีกแล้ว
อ๋อ
กินได้ว่าอย่างนั้นนะ
ย่ำ
กินยังนะ
บ้วยบ้วยให้ได้นะ
กินกับทีมงาน
ว่าต้องเฮ้ย
เอ้า
โอ้
บ่าวยังก็มา
บุคมบ่น่ะ
พูนมีดอยู่เฮือนครัว
ถ่ายตอนเช้า
โอ้
อยู่บนประตู
บ่ที่น้องกินแล้วพูละขอกับพี่น้อง
โอ้ โอ้
เครือกอฮอ
อักมีดนะมีดสาวแต๋วได้แหละอย่าลืมเด้อสาวแต๋วเด้อ
พี่น้องฟังไทยเขาเอิ้นว่าเครือหยังก็
ล่างเด้อ
เครื่องฮอ
กอฮอคือกัน
เครื่องกระหอ
พ่อคือกันบ่
อยู่ไทยบ่
อยู่ไทย
แม่น
บอระเพชร
เอ้ยกักเลยมานี่
ฮะ
บอระเพชร
บอระเพ็ด
บ่ไล่ลองอยู่บ่
โอ้บ่ไหว
เพิ่นว่ากินแล้วคักได้บ่ไรหันปึ้งปึ้ง
ตึกตักว่ะ
ตึกตักบ่ได้นอนเมื่อคืน
แต่เอามือแตะใส่มาใส่ปากหน่อยเดียวก็ยัง
เอามีดให้เพิ่นก่อน
แล้วพอเรามันจะเฮาไปถิบสมมาบ่ได้ เอางานใหญ่ลงแล้วบัดนี้
เบิ้งบัดนี้
มา
เรือไปอยู่ผัก
คนยืมผ้าก่อน เอ้ย
อย่าพาเด้อ
ใจเย็นหมดเลยใจเย็น ฮึด ฮึดปึ้ม
ใช่อย่าลืมให้หัวหน้าเพิ่นเด้อ
อ๋อ
ในผ่าเอา
หัวหน้าเตียงทองถามอยู่
เฮ้ย
มาอีฟ้า
หมากมันหมากมัน
ไปเสียไว้ให้ ปลาเตียง
โอ้ย
เอาไหม
เอาหมากมันมาให้บ่เตียงเนาะ
อ๋อหัก
บ่อะไรบ่ไว้เฮ็ดมือบ่
หืม
เห็นมือ
ห่านสาวแต๋วเราก็บอกคือกับข่อยได้ แม่นบ่สาวแต๋ว
เฮ็ดเครื่องหนึง
เอาไป ตำเนาะ
เห็นเครื่องเดียว
เอ้า
มันหักใช่หักพงไปใช่จ้ะ
ไปทางไหนกัน
แถวนี้แหละบ่อะไรเลย
แถวนี้แหละ
กิน แล้วก็ยังเห็น
อ่ะสมุกบ่
เอ้าขอยบ่มีมือ
โอ้มีบ่ ที่ว่าสิซีนให้ทั้งสาวแต๋ว
ใส่จีนนี่ก็ได้
มาบ่ลายซีนซะ เออเอาพอนั้นแหละบ่ไร อืม
มื้อนี้แล้วว่ามื้อนี้
ฟู ฟู คำต่อปลูกได้ป่ะน้องบ่อะไรเนาะ ทำไรเสียเมื่อปลูกอยู่บ้านเอานี่
เจ้าจะเอาบ่
เอาอยู่ เอามือนิบใส่นี่
ลงทุนแก่เมื่อบ้านพวก
แค่ตู่
บ่เอางามันสมุก
บ่หมากมันน่ะ
หมากมันนะโอ้ย
เบิดแล้ว
คิดว่า
จะมาขอชวนแบ่งเด้อ
บดซ้ำดิ โดยสำบายดีเนาะโดยบ่ โดย
ไอ้เนาะเสียใจได้บัด
เสียใจ
หลังหน่อยได้
บ่
บ่สั้นซ้ำเนาะ
ส่วนแบงนั่นเด้ แกแน่ๆอุ้มคำแพ้
ทำตัวนี้ยังร้าย
ตัวนี้นะยังหลายดิ
หลายตัวนี้
เบากาว่า มีตุลาบ่ต้องไปหาบอกไป
โดย
เรียกพิงแดดเลยเนาะ
แม่นคักเป็นยัง
ค่ะ
มันอยู่ใกล้เฮือนบอกกันเลยตัดออก
แม่น
ใจเพื่อน
มันใกล้เฮ็ดพวกเราแหนโป่งไม้บัดนี้
โชงเกินแน่
เวลามันเป็นหมากมันหอกง่ายนะ
แม่น
ตอนออกมันเป็นโป่ง มันเป็นปุ่ม
เอาดีได้สร้างเลย
ฟู
โอ้ยพันใจน้ำแล้ว
โอ้ยฮะ
ไปห้องกูพวกตั้งแต่เจ้าไปพันอยู่เทิงกู
อืม
ไม่เห็นไปตกใจอีก
เด็เนาะพอเราอยู่เทิง
บ่ได้คนอันคนแห้งมาเดือฟ้ามันเข้า3-4 บาทเท่านั้นไม่บางไงเลย
อ่อน
เออ
เนาะกับไผนักกล้าม
เนาะ
เนาะ
บ่จังบ่เฮ็ดไม้เบิดป่าหนึงพุ่น
นักสู่พันข้าวเหนียวได้นี่
อืม
เออคือแต่นี่
เออ
พันข้าวเหนียวเนาะ
คันข้าวเจ้า โอ้ยขอเสียเนี่ยคือเชิงกระผากขอแท้
โอ้ย
ใช่เนี่ยแต่ว่าผ้าเพิ่นเป็นผ้าเล็กนะแต่ผ้ามีด้ามมาเพิ่นบ่กล้าเข้ามาใกล้เพิ่นหรอก
เนาะ
เออ
เกิดมันรุดด้ามเลย
อืม
เชียวอยู่เนาะโอ้
ยันน้ำออกเนาะ
เออจะรุดด้าม
อืม
โอ้โอ้ย
โอ้ย
ร้อย
ผมว่าย่านตีนนะ
เอาอีกว่าจะขัด
เอาอีกเอาอีก
เอาคนว่า
เอาระดับยาวไปที่กับโบเป็นได้เนาะ
อืม
เราต้องเอาแบบว่าเฮาป้าเมียนเฮ็ดไว้เป็นปืนบ่
ปานชีดังนะสาวแตว อืม
แม่
ไว้เป็นปืนยามมัน ดูไฟบีกเนาะบัดนี้เนาะ
ยามหนาว
อืม
ยามหนาวแล้วไทยแล้วบัด
คนมักตื่นแต่เลิกแน่
เออตื่นแต่เริ่มจะตื่นดิ
โอ้ยเรียบร้อย
ไอ้ดอกผู้เฮ็ดแต่ว่ากล้ามอยู่เนาะ
เรียบร้อยบัดนี้สแตล
เรียบร้อย
คนไปบัดนี้
เออ
อ่าฮะ
เอาไปไป
ชวนแบ่งบ่น่ะ
มา
ชวนแบ่งแน่เนาะชวนแบ่ง
อื ม
ผู้ละอันผู้ละลายช่วยกัน
โอ้ ทางนี้กันเนาะ
ของแท้นี้เนาะ
<laughs> เรียบร้อย
ร้อย
ยังอยู่ได
ยังอยู่วะ
ยังบ่ทันเรียบร้อยได้
<laughs> ยัง
ยังบ่น้อยอยู่พุ่น
ยังอยู่เนาะ
ตัวนี้นะร้อยแล้วว่ะตัวนี้นะ
ผมก็สมุกกับเอาฮุกกะ แปลนคักปัญญังเนาะสาวแตว ยังหลายอยู่เนาะ สิได้กดเอาไปไว้พุ่น เบิดหน้าทาง พอดีคักพ่อพี่น้องเลย เป็นตะเลิศบัดนี่
ใช่ใช่ชุดพี่น้องเอ้ย
ผู้เรียบร้อย
ผมมาคนขยันดีแล้วเนาะ
เป็นน้ำสาวแตวเป็นน้ำนุ่งเสือเบาเตียงนี่จักบ่คือขยันแท้มือนี่
สองเฮเนาะ
สีเวนเนาะสีเวน
เออ โอ้
โอ้ยขยันทุกมื้อเพิ่นว่า
เออ
มืออ่ะ
แม่น
เลย
ขยันทุกมื้อแต่ว่ามื้อนี้พิเศษแน่เพิ่นว่า
อืม
ยังโอ้
เออขันมา
เอาขับไว้
อืม
ยามมัน เจินลง
เลย
อืม เออเนี่ยคักเป็นยัง อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องท่านี้ทางบ่าวถาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวถาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องท่านี้บ่าวถาก็สิได้กลับเข้ามาสบายดีสบายดี